อ่ะได้รายการใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้
พยายามไปตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพมันด้วยนะคะ
ไม่แต่ที่พูดอย่างนี้คือมันมันไม่ได้บอกว่าออกกำลังกายแล้วมันมันมันแย่คือออกกำลังกายมันดีอยู่แล้วเว้ย
อะไรอะ <laughs> คืออะไร Morning ทุกคน คือปกติแล้วอะ routine ของจุนอะเวลาทุกแบบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะจุนจะไปนอนบ้านพี่อ้ำคือจะได้ดูว่า Vlog Week แต่ละ weekend ของจุนอะจุนทำอะไรบ้าง แล้วก็แบบมีอะไรมาแชร์กันบ้าง ร้านอาหารร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ จุนกำลังไปเรียนแต่งหน้าตัวเองนะ กับคุณแฮกเมคอัพอ่านี่เขาก็ให้พก เครื่องสำอางเครื่องสำอางไปเองนะ เราก็แบกกรุมาเลยนะคะ มารอดูกัน ก็คือนี่หน้าสดเลยนะเช้านี้เพื่อที่จะไปเรียนแต่งหน้ากันแล้วทุกคนไม่ต้องห่วง ถ้าจูนรู้เทคนิคดีๆ จะมาแชร์ทุกคนแน่นอนโปรดติดตามคุณดุจไว้นะจ๊ะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมจูนถึงเรียนแต่งหน้าใช่ไหมแต่งหน้าตัวเอง เพราะว่าแบบจูนรู้สึกว่าการเรียนให้ตัวเองอะเพิ่มขึ้นอะมันดีอยู่แล้ว แล้วเขาแบบเรียนแล้วมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆ คือเหมือนมันจะมีเทคนิคเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่แบบบางทีเรายังไม่รู้ทำให้แบบสวยขึ้นบางทีแบบแค่ทาตรงเนี้ยหน้าเราดู bright ออกมาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เราคิดว่าเราก็แต่งปกติของเราสวยแล้วแหละ แต่มันอาจจะมีมากกว่านั้นอุ๊ยดูเล็บฉันสิมีแล้วมันสวยเนาะเป็นคุณนายดุดเวอร์อ่ะไปค่ะ ขอขับรถก่อน อ่านี่ทุกคน เขามาเป็นคอร์สสอนนะ ที่คาเฟ่จัดสอนจริงจัง เหมือนเห็นบอกว่าคลาสสิบคน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีกี่คนนะคะ อ่ะไป พร้อมค่ะ
เข้าใจไหมอันนี้ความรู้สึกแองนะเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเราแกะเลยไม่ไม่เก่งอ่ะเราสู้เอาเวลาไปเออฝึกดัดขนตาแล้วปัดให้มันสวยๆจึ้งๆแล้วก็ตากลมสวยเลยก็ยังดีกว่าว่าเราทำทุกอย่างแต่ไม่ถนัดอะไรเลยอืม
ค่ะ
<laughs> อันจริงๆเนี่ยคือเทคนิคง่ายๆ
นี่ค่ะ ไปเรียนแต่งหน้ามาแล้วแต่ล้างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาดูพี่อ้ำซ้อมวิ่งวิ่งไปแข่งอะไรนะเธอ
แข่งไตรกีฬางานสามร้อยยอด
เออ งานสามร้อยยอดใช่ไหมล่าสุด ลงระยะอะไรคะ
ไอปีนี้ลงระยะระยะ standard
โอ้ standard แล้วตอนนั้นลง sprint ตอนนี้ standard แล้วนะจ๊ะ
ใช่
โอ้ยเธอถืออย่างนี้มัน
เนี่ย
เออ เดี๋ยวพาไปดูพี่อ้ำซ้อมวิ่งค่ะ ไหนคะ นี่ไปไหน เขาอยู่มุมไหนกัน
อืม
เเออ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 จะได้เรื่องไหมนี่นะทุกคนในขณะที่พี่อ้ำไปซ้อมวิ่งนะคะดิฉันนั่งทำงานเอกสารค่ะใช้เวลาให้คุ้มค่าทีมเมียนักกีฬาหนึ่งแฮชแท็ก เป็นหลายอย่างมากนะนางนักธุรกิจนักกีฬานักว่ายน้ำนักวิ่งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ดูนี่นักวิ่งนักวิ่ง เออ จ้า คนเหมือนการเรียนพวกเนี้ยที่พี่อ้ำเขามาเรียนเพิ่มเติมอ่ะจริงๆเขาเป็นคนแบบออกกำลังกายก็คือระดับโอเคอยู่แล้วนะแต่ว่าเหมือนเขามาเรียนเพิ่มเติมแบบวิธีการหายใจวิธีการทำให้แบบเหนื่อยน้อยที่สุดวิธีการวิ่งเพสไหนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบลึกกว่านั้นค่ะนางก็เลยมาเรียนเพิ่มเดี๋ยวนางจะไปแข่งก็เป็นกำลังใจให้นางด้วยนะ <laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่จริงๆก็
วันนี้วิ่งวิ่งได้อะไรบ้าง
ก็ได้อีกอะได้อีกอะ
ได้อีกก็ไปวิ่งอีกเลยหนึ่งพันโล
ไม่มีใครวิ่งด้วยแล้วอะ
ก็วิ่งคนเดียว นี่นะทุกคนมื้อเย็นมากินนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดห่านอร่อยมากแถว แถวไหน แถวจุฬา ชื่อร้านนี่นะตั้งสุยเฮงโภชนา Morning นะคะทุกคนตื่นเช้ามานะคะเดี๋ยวจะมาทำ breakfast กันนะจ๊ะนี่นะคะอุปกรณ์ง่ายมากมีแผ่นไอแป้งทอร์ติล่านะชีสไข่แล้วก็แฮมง่ายมากอ่ะมาเริ่ม อร่อยไหม
ยัง
อร่อยไหมคะแต่ไม่ได้ใส่เนยเพราะลืม <laughs> กินกับกาแฟดำนะคะยามเช้าง่ายๆนะทุกคนไม่อ้วนใช่ปะ
อ้วน
<laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นเมนูอาหารเช้านะคะทุกคนทำง่ายๆมากไปลองทำตามกันได้นะจ๊ะทุกคนหายไปมาหนึ่งวันนี่จ้ะแจ็คพอตจ้ะ <laughs> ดาดาเป็นอะไรคะ
ท้องเสีย
ท้องเสีย <laughs> ไข่เจียวยั่วๆจ้า ไข่เจียวยั่วๆจ้าลงไปซื้อร่างพยาบาลเอ้ยร่างโรงพยาบาลมาเธอต้องกินอาหารอ่อนๆนะจ๊ะ อืม ใครที่ออกกำลังกายหรืออะไรพยายามไปตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพมันด้วยนะคะเวลามีอะไรมันจะได้รู้รีบรักษาอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ไม่แต่ที่พูดอย่างนี้คือมันมันไม่ได้บอกว่าออกกำลังกายแล้วมันมันมันแย่คือออกกำลังกายมันดีอยู่แล้วเว้ย
ตามนั้นค่ะ จบ
Morning ค่ะ Morning ทำไมเธอหน้าใสขึ้นอ่ะ
ให้น้ำเกลือ
เกี่ยวเหรอ
ใช่
ดูดิหน้านางใสขึ้นมากเลยอ่ะ
บอกแอบบอกพยาบาลว่าให้ใส่วิตามินลงไป ดิบดิบ
<laughs> ดริปวิตามิน
เออ
นี่ นอนตรงนี้จ้า หลับสบายมากเลย นี่ทุกคนนี้เป็นที่นอนของฉันนะ ดีมากสบายมากเมื่อคืน <laughs> Room tour มี ตู้เย็นไมโครเวฟ ที่ล้างจาน ห้องน้ำก็กว้างขวาง เตียง นี่ทุกคนเมื่อวานเขาให้ผ้าเช็ดตัวไปแล้วนะ ตื่นเช้ามานางให้ผ้าเช็ดตัวใหม่ค่ะ ทุกคนคิดว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่คือพี่อ้ำคุณหมอโทรมาบอกว่าค่าไตสูงขึ้น เอาเลือดไปเจาะ ตอนแรกคิดว่าจะต่ำลง มันมันสูงขึ้นจากอะไรนะ
คือเมื่อคืนเมื่อคืนเจาะเลือดไปค่าไตมันประมาณ หนึ่งจุดสอง เมื่อเช้ามันเมื่อเช้าเจาะอีกทีหนึ่งกันเป็น หนึ่งจุดสาม หมอเขาก็ตกใจที่ทำไมมันสูงขึ้น
เพราะว่าเพราะคนปกติเขาจะแค่ไม่เกินหนึ่ง
ปกติมันไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบพี่ก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่าเหมือนประมาณสี่ปีที่แล้วเคยตรวจสุขภาพประจำปีอยู่
อืม อืม
แล้วค่าไตมันก็สูงนั่นแหละแต่ว่ามันมันสูงกว่านี้
เกิดเกิดจากอะไร
ก็ตอนหมอตอนนั้นเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากการกินอาหารเสริมมานานเป็นสิบปีด้วยก็ตอนนั้น ตรวจมาตอนนั้นมันค่าครีเอตินีนคือค่าครีเอตินีนนะ
อืม
ค่าครีเอตินีนตอนนั้นประมาณ หนึ่งจุดสี่หก ถึง หนึ่งจุดห้า
อืม
ตอนแรกตรวจได้
อืม
หนึ่งจุดห้า หมอบอกว่าให้ลองไปหยุดอาหารเสริมหมดเลยสองเดือน
อืม
กลับไปตรวจอีกทีหนึ่งก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดสี่หก ก็เลย บอกว่าเออน่าจะเกี่ยวอาหารเสริมด้วยแล้วก็การใช้แบบ weight training ก็คือแบบกล้ามเนื้อโดนทำลายมากขึ้นไตทำงานหนักกินน้ำน้อยอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยต้องหยุดอาหารเสริมไปเลยแล้วตอนนี้มาตรวจปุ๊บมาเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ก็
ก็คือลดจากเดิม
ก็คือลดจากเดิมไงแต่ว่าหมอที่นี่เขารู้สึกตกใจไงก็เลย
<laughs>
เผื่อพี่ไม่ค่อยตกใจเพราะว่าโอเคมันก็มันลดลงอ่ะเออแต่หมอเขาแบบค่อนข้างแบบที่จะแบบเป็นห่วงใย
มาลดลง ดูแลดีเนาะ
เขาบอกว่าให้อยู่ต่อให้อยู่ให้เหมือนให้อยู่รอหมอไตก่อนอย่าเพิ่งกลับอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็มาแล้วให้แบบให้ให้หมอไตตรวจแบบ
เออ
อีกรอบนึงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องฉี่เขาไปตรวจอีกทีนึง
อันนี้แบบขอรีวิวให้เลยโรงพยาบาลพญาไทสองคือดีมาก ไม่ได้สปอนเซอร์ แต่แบบมากี่รอบหมอเขาดูเป็นห่วงเป็นใยจริง ๆ แล้วก็แบบดูแลดีอ่ะเนาะ
อืม
ฮัลโหลทุกคน วันนี้แฟนมารับนะคะพี่อ้ำมารับรถตู้ อยากให้ดูสัมภาระมาว่าฉันพกอะไรมาบ้างนะคะ ใน week นี้มันเยอะมาก เพราะว่าจะมีงานที่ต้องถ่ายด้วยนะทุกคน พาไปดูของที่จุนเอามานะวันนี้เยอะมาก ให้ดูอันนี้ชุดเสื้อผ้าเขาส่งมาให้นะคะ กระเป๋าเนี่ยนี่คือก็เวลาจุนจะ มาเจอพี่อ้ำจะพกกระเป๋าใบนี้นะแล้วก็นี่จักรยานจักรยานคุณชายนะ อันนี้รองเท้าร้านคุณดีมส่งมาให้นะ เดี๋ยวรอใส่รอรีวิวสวยมาก แล้วก็คอมพร้อมทำงานค่ะ อ่ะดู นอนบ้านแฟนสัมภาระเป็นปันนี้อลังมากเซส อ่าถึงแล้วร้านข้าวแกงค่ะไปดู โอ้น่ากินมากบอกว่าร้านนี้อร่อย ข้าวแกง ในอู่สามย่านค่ะทุกคนดูเดี๋ยว โอ้ดูดีเยอะมากทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไป ออฟฟิศพี่อ้ำ ไปกินเค้ก <laughs> เอาของไปเก็บแล้วก็รอเวลาแต่งตัวไปอีเวนต์ค่ะ
ขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
นี่ค่ะ ถึงว่าแล้วนี่คือบ้านพี่อ้ำของจริง ขนมาทั้งบ้าน โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะขอวางก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีพวกของที่แบบแบรนด์เขาส่งมาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ มีหลายแบรนด์เลย นี่ทุกคนเรามา จริงๆของที่เอามาเซตเนี้ย คือมันมีของที่มีคนส่งมาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ จะบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยเก๋ๆ ดีๆ ทั้งนั้น แบรนด์นี้นะคะนี่ แบรนด์นี้นะ อะไร F I D U C I A Bangkok แต่ว่าเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้ละกัน เป็นแบบชุดใส่ไปออกงานที่แบบเก๋มาก เดี๋ยวฉันจะให้ดู โอ้ดูดีน่ารักมาก เดี๋ยวว่าใส่แล้วเดี๋ยวจะลงรูปไปดูใน ไอ จี ดูดิผ้า ซาตินดีมาก จีบเจิบ พีทคือสวยมาก แบรนด์นี้นะคะ คือควรค่าแก่การเสียเงินเวลาใส่แบบไปออกงานชุดราตรีอะไรเงี้ย ใส่ได้ยาวๆค่ะ ผ้าดีมาก ต่อมานะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของคุณดีมนะ น่าจะใช่ ขึ้น ไอ จี ไว้ให้เขาส่งมา Happy Birthday ด้วย เป็นชื่อ ไอ จี Wonder Rush นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ให้ดูคือรองเท้าน่ารักมาก กล่องจะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ข้างในจะเป็นถุงผ้าแบบนี้ เขาให้มาสองคู่เลยนะคะ นี่ดูดิ ไปทำงานก็ได้ด้วยนะคะ สวยมาก แล้วก็นี่จ้าชอบมาก เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ไป อีเวนต์ Eve and Boy นะ ดูดิ มีความเพชรเอยใดสีชมพู ต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ สวยมาก เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ชุดของจูนก็จะเป็นสีชมพู เพราะว่าธีมเขาเป็นสีชมพูนะ น่ารักมาก ขอบคุณคุณดรีมนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าอีกแบรนด์หนึ่ง Grayscale Grayscale คือแบบเสื้อผ้าแบบโคตร old money style ดีมาก คือแบบเป็นสไตล์ที่จูนชอบ Grayscale สวยมาก ผู้ดีมาก คือแบบใส่นาฬิกาอันนึง แหวน แต่งนงแต่งหน้าก็คือสวย อุ้ยแล้วผ้าเขาดีมากเลย ชอบมาก อะไรอะ คืออะไร คือซื้อมาให้ฉันเหรอ
นี่ แปะไอตัวแม่เหล็กแปะมือถือข้างหลัง
ไหนไหนดูเลย
ตั้งได้
สั่งมาจากไหนเนี่ย
ขาตั้งสั่งมาจากเว็บอะไรไม่รู้อะยี่ห้อเนี้ยแกะนะ
แพงนะยี่ห้อนี้
แกะนะประมาณสามล้านกว่าบาท
แกะเลย โอ้โห ตายละ
นี่
อุ้ย เอาหนีบกับโทรศัพท์แล้วก็ตั้งได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือเขาใช้อย่างนี้วิธีการคือนี่นะหนีบหู หนีบหูก่อน
แล้วไง
ไม่ได้หนีบโทรศัพท์นี่ไว้หนีบหู
โอ้ย
เวลาแบบ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยไปเถอะไป ไปทำงานละ
นี่เป็นต่างหูไง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ยอมส่งขึ้น พี ที เอส นะ ขับไปต่อไม่ได้รถติดนะวันศุกร์ ไป เราไป อีเวนต์กันค่ะ ต้องไป พี ที เอส ละ รีบแล้วจ้า นี่รู้ยังว่าทำไมเราถึงต้องมา พี ที เอส ดูข้างล่างสิ ข้างล่างคือสภาพไม่ได้เวอร์ถ้าไปอย่างนั้นคือไม่ทันแน่ วินก็ช้าอยู่ดี บี ที เอส เท่านั้น ขอบคุณฝั่งนี้ด้วยค่ะ ให้เวลา ถึงงานแล้วคนเยอะ นี่นะทุกคนตอนนี้นะ EVEANDBOY นะคะ มีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหอมลดเยอะมาก ดูสิ มีหลายกลิ่นมากแบบพันกว่ายี่ห้อนะทุกคน ใครมาเอ็มสเฟียร์มาดูได้นะคะ ทุกคน อีเวนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปหาพี่อ้ำที่เรเนซองส์กันที่เขาซ้อมว่ายน้ำอยู่นะคะ อ่ะไป มีมีคนซ้อมว่ายน้ำ เธอซ้อมว่ายน้ำเหรอ
เออ
ว่ายกี่โลแล้ว
พันเจ็ด
พันเจ็ดร้อยโลเหรอ
พันเจ็ดร้อยเมตร
จะไปแข่งอะไรนะ
ไกลไง
ไตรกีฬา ว่ายให้ดูดิ
ฮะ
ว่ายให้ดู
ไป
เ
อ๋อ
ออ เออ ถึงเรเนซองส์แล้วนะคะ พี่อ้ำมาดูพี่อ้ำซ้อมว่ายน้ำ โอ๊ย ชุดฉันเปียกไปแล้ว เปียกน้ำแล้วว่ะ เดี๋ยวเราดูมื้อเย็นจะกินอะไร ตอนแรกนางบอกจะกินพิซซ่า ไม่รู้จะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า ตอนนี้ที่ฉันอยากกินแบบราดหน้า <laughs> ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย คนละไทป์กันเวอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ตราโตเรียฟิออเรนตินา
อุ้ยหนุ่มอิตาลีหรือเปล่าเนี่ย อะไรละ
สิบหรือสิบสองอะไรเนี่ย
โอ้โห หมดเลยความโรแมนติก
อ้าว อืม ทำเซียนทำเซียน
มาแสง
ไวน์นะครับ
ไวอะไรนะ
นี่ไวน์หมักมาประมาณสามสิบกว่าปี สุดยอดเลย เสียไหม
นี่ ตักไก่นะ อร่อยไหม โหนี่นะ สุดท้ายนะคะ ไก่หากินมาก baby chicken อ่ะ ถาม จะลงไปออฟฟิศแล้วก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวกะเพรานะคะ แต่ว่าจะผัดในน้ำเปล่าจะแบบว่า clean clean นิดนึงดูแลสุขภาพนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแข่งด้วยเราจุนก็จะลดพวกโซดงโซเดียมด้วยดูดิหน้าบวมไม่ไหวอะกินเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงไปออฟฟิศทำงานกันดิฉันก็จะมีงานของดิฉันทำนะคะตัดตรงตัดต่อสคริปต์เอยใดใบเอกสาร โอ้ยง่วง อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยว เจอกันข้างล่าง ถ่ายมาประมาณสามชั่วโมงแล้วทุกคน
เออ
ยังไม่เสร็จ <laughs> ให้ช่วยก็ไม่ช่วยนะ เมื่อกี้ถ่ายอยู่โทรศัพท์เข้า หายไปเลย กีกี้ จ๋าเห่าให้จนทำไม สี่ตัว นี่ตัวนี้เรียบร้อยสุด นี่น่า มาอยากเธอจะเห่าให้จนทำไม อันนี้มานี มานีนีนา ไป นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำกระเพรากันนะคะ วันนี้พี่บอกว่าได้กะเพราป่ามาด้วยจ้า หอมมาก อ่ะ เดี๋ยวทำให้คุณน้ำกินกันนะคะไปแล้วก็จะไม่ปรุงเยอะไม่ปรุงเค็มอะไรมาก เพราะว่าให้นางลดโซเดียมหน่อย กะเพราวันนี้ใส่ถั่วนะชอบกิน อ่ะไปเริ่มค่ะ นี่หมูแบบไม่ติดมันนะ นี่นะกะเพราป่าหอม นี่นะทุกคนกะเพราผัดในน้ำเปล่านะคะ นี่ นี่หมูกะเพราป่า เยอะๆหอม นี่เสร็จแล้วค่ะกะเพราผัดน้ำเปล่าไข่ดาวปรุงแบบไม่เยอะ ปิดคลิปให้หน่อยดิ
เลย
คลิปเนี้ยนอนบ้านแฟนเร็ว
ฮะ
อยากรู้เธอปิดไง
ปิด
<laughs>
เออปิดไปเถอะ
เร็ว
ปิดไงอะ
ปิดแบบเหมือนเป็นชั้น เลียนแบบจูนะ
บาย